อยากรู้หรอคะว่าทำยังไงถึงจะรวย ทำยังไงถึงจะได้เงินแสนเงินล้าน อย่ารู้เลยค่ะ เพราะถึงจะบอกไป คุณก็คงจะไม่ทำอยู่ดี ทำไมจะถึงพูดแบบนี้รู้ไหมคะ เพราะว่าคนส่วนใหญ่ค่ะ มักที่จะอยากได้ผลลัพธ์ใหม่ๆ ในขณะที่ไม่อยากจะทำอะไรใหม่ๆ พอเราบอกว่าให้ทำสิ่งที่ไม่เคยทำ เขาก็มักที่จะคิดก่อนเลยค่ะ ในหัวว่า โอ๊ย ทำไม่ได้หรอก โอ๊ย เป็นไปไม่ได้หรอก โอ๊ย ก็ไม่เคยทำมันจะทำได้ยังไง เพราะขนาดของกินอะไรที่คุณไม่เคยกินค่ะ คุณก็ยังชอบบอกว่ากินไม่เป็น กินไม่ได้ ทั้งที่ยังไม่ได้เคยกินด้วยซ้ำไป คนเราก็เป็นแบบนี้เสมอค่ะ ดังนั้นวันนี้นะคะ ถ้าหากคุณอยากที่จะได้ผลลัพธ์แบบใหม่ คุณอยากจะมีชีวิตที่ไม่เหมือนเดิม คุณก็จำเป็นจะต้องเปิดใจค่ะ ที่จะคิดในสิ่งใหม่ๆ หรือว่าทำในสิ่งใหม่ๆ อย่าเพิ่งปฏิเสธสิ่งที่คุณยังไม่เคยทำ อะไรที่เราไม่เคยทำ หรือแม้แต่เราเคยทำแต่มันทำไม่ได้ในอดีต มันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็นแบบนั้นตลอดไป ไม่เคยทำ ไม่ได้แปลว่าทำไม่ได้ เคยทำไม่ได้ในอดีต ไม่ได้แปลว่าตอนนี้ก็จะยังคงทำไม่ได้เหมือนเดิม ทุกอย่างเริ่มต้นจากความคิดค่ะ ถ้าคุณเริ่มต้นคิดจากรู้สึกจากคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ แน่นอนที่สุดว่ามันก็จะไม่เกิดการกระทำใดๆเกิดขึ้น แต่ถ้าหากวันนี้ความคิดเริ่มต้นของคุณคือ โอเค ฉันจะลองทำมันดู โอเค มันอาจจะเป็นไปได้ก็ได้ หรือถ้าฉันพยายามมากพอ ฉันก็อาจจะทำมันได้ สิ่งนี้ค่ะ มันก็จะนำคุณไปสู่การเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ ซึ่งแน่นอนว่าการที่เราทำสิ่งใหม่ หรือเราออกเดินทางไปในทิศทางที่ต่างจากเดิมค่ะ มันย่อมได้ผลลัพธ์ หรือว่าได้ที่สิ้นสุดที่ต่างจากเดิมอย่างแน่นอน ถ้าหากคุณอยากได้สิ่งไหน หรือว่าต้องการสิ่งไหนในชีวิต คุณจำเป็นจะต้องคิดถึงสิ่งนั้นค่ะ มนุษย์ส่วนใหญ่มักจะคิดถึงแต่ในสิ่งที่พวกเขาไม่ต้องการ อย่างเช่น คุณไม่ได้อยากเป็นคนไม่เก่ง คุณไม่ได้อยากเป็นคนโง่ คุณไม่ได้อยากเป็นคนที่ไม่มีความสามารถทำอะไรก็ไม่เป็น คุณไม่ได้อยากเป็นค่ะ แต่คุณกลับคิดถึงแต่สิ่งเนี้ย คุณคิดแต่ว่าคุณมันห่วยแตก คุณมันไม่ได้เรื่อง คุณมันไร้ความสามารถ คุณมันเรียนมันน้อย ถ้าเราคิดแบบนี้มาตลอดชีวิต แล้วชีวิตมันไม่ได้มีอะไรดีขึ้นเลย ลองเปลี่ยนแค่ความคิดดูบ้างค่ะ คิดไปสู่สิ่งที่คุณต้องการ ถ้าคุณต้องการชีวิตที่ดีขึ้น คิดถึงความเป็นไปได้ คิดถึงว่าตัวเองสามารถทำได้ คิดถึงว่าตัวเองสามารถพัฒนาได้ คิดถึงว่าตัวเองสามารถจะเติบโตแล้วก็เก่งขึ้นได้ค่ะ การเรียนรู้ไม่มีคำว่าสายเกินไป เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ถ้าจะบอกคุณแล้วคุณทำ จอยถึงจะบอกค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับครูจอย Business Expert ค่ะ สวัสดีค่ะ